นะครับ ลองกันแล้วนะครับส่งสายนะครับ งับครับเรียบร้อยครับ เต็มนะครับ โอ้ยกอง ลึกนะครับเลนกองลึก ปลาช่อนนะครับ กับกบยางโต้งชุมแพ กบยางหางผู้นะครับตัวนี้ ตามออกมากัดเลยครับ อยากจะใช้ gripper เท่าไหร่ครับ กลัวปากมันฉีกนะครับ กบยางโต้งชุมแพครับ เต็มคำครับผม ช่อนสวยมากครับ ขอบก็ คลองก็รกหน่อยนะครับ เป็นไม้ข้างทางครับข้างบนเป็นทางครับคลองลึกนะครับ หัวมากัดหน้ากล้องเลยครับ ยางต้มแพสีเหลืองนะครับ หางคู่ตัวนี้มีหางคู่ด้วย นะครับ แป๊บเดียวครับ ไม่กินเข้าไม่ลึกนะครับ โอ้ย นี่นะครับโอ้โห ว่าแล้วไง ปากหักไหม ไม่หักนะครับ ปล่อยครับ น้องหมามาให้กำลังใจด้วยนะครับ ครับ ไปแล้วนะครับ สุดยอดครับกบโต้งชุมแพครับผม